สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยนะครับ กับผมอินทผลัม in Thailand นะครับวันนี้ ก็จะพาท่านผู้ชมมาตัด ก้านใบ ที่แก่แห้งออกนะครับท่านผู้ชมนะครับ หน่อนะครับหน่อนี้ปลูกลงดินได้ประมาณ3เดือนนะครับ ประมาณ3เดือนแล้วนะครับ ในการตัด กิ่งแห้งออกนะครับ หรือว่าก้านใบนะครับที่แห้งนะครับนี่ครับ ออกนะครับต้องมีวิธีตัดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าตัดไม่ถูกต้องนะครับก็จะทำให้ โคนของหน่อนะครับที่ฝังอยู่ในดินนะครับ ที่ระบบรากออกไม่เยอะนะครับท่านผู้ชม ก็จะทำให้โคนหน่อนั้นโยกได้นะครับถ้า ตัด ก้านใบแห้งออกไม่ถูกวิธีนะครับท่านผู้ชม หน่อนี้ก็3เดือนนะครับ หลังจากที่ปลูกลงดินนะครับดูนะครับยอดนะครับ ยอดอ่อนที่ขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ถือว่า ติด 100% หรือว่า ไม่ตาย 100% แล้วนะครับ ก็เข้าสู่ช่วงหน้าฝนนะครับ เราก็จะมาทำการตัดออกนะครับ เราก็ต้องแก้เชือกนะครับที่ รัดก้านใบเอาไว้นะครับไม่ให้แตกออกด้านข้างครับท่านผู้ชมนะครับ แก้เชือกออกก่อนนะครับ ถ้าแก้เชือกออกก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก้านใบที่แห้งนะครับหรือว่าก้านใบแก่ก็ จะออกแบบนี้นะครับ ในการตัดนะครับ ก้านใบแห้งนะครับเราก็จะไม่ใช้อยู่ หลายอย่างนะครับในการตัดอุปกรณ์นะครับ อย่างแรกเราก็จะไม่ใช้เลื่อยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ไม่ใช้เลื่อยตัดนะครับ เนื่องจากนะครับเราตัดก้านใบแห้งจะแข็งหน่อยนะครับ ถ้าเราใช้เลื่อยตัดนะครับ ก็จะทำให้ หน่อนะครับหรือว่าโคนของหน่อโยกนะครับ ระบบรากก็จะเคลื่อนนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าหน่อ เพิ่งปลูกลงดินใหม่ๆนะครับระบบราก จะออกมา ไม่เยอะมากไม่ไกลมากเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมนะครับ อย่างที่สองครับไม่ใช้นะครับก็คือ มีดพระนะครับ ถ้าฟันนะครับ ก็จะทำให้ โคนของหน่อโยกเหมือนกันนะครับโยกเหมือนกันนะครับ ทำให้หน่อนั้นอาจจะหยุดชะงักการเจริญเติบโตได้นะครับ นะครับสิ่งที่จะใช้ ในการตัด นะครับในวันนี้นะครับก็เป็น มีดนะครับ มีดตัดกิ่งไม้นะครับ ก็จะมีอยู่2ชนิดนะครับ ชนิดที่ไม่มี ตัวรองรับนะครับ ชนิดที่2นะครับ ก็จะมีร่องนะครับรองรับนะครับชมนะครับ ร่อง นะครับตรง ช่วงที่มีดคมมีดตัดลงไปนะครับ ก็จะมีรองรับนะครับ ก็ใช้ได้ดีนะครับทั้งสองอย่างนะครับท่านผู้ชม ก็จะมาลองตัดดูนะครับ ก็จะแข็งหน่อยนะครับ ตัวนี้อาจจะไม่ได้ฝนนะครับ ก็ใช้ตัวนี้แทนนะครับ ตัวนี้ก็ ตัดดีหน่อยนะครับ ขาดนะครับท่านผู้ชมนะครับ เราจะไม่ใช้เลื่อยนะครับ หรือมีดพร้านะครับ ในการตัดนะครับ นะครับไม่ให้ โคนหน่อเคลื่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับ เวลาตัด นะครับ กิ่งแห้งนะครับ ก็จะมีปัญหานะครับ เรื่องระบบรากเคลื่อนนะครับหรือว่า ถ้าปลูกในกระถางนะครับก็จะทำให้เบ้านั้นแตกนะครับ อาจจะหยุดจะงักการจะเติบโตได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ เพราะยังไม่ แข็งแรงพอนะครับระบบรากที่จะยึด พื้นดินให้แน่นๆนะครับระบบรากออกป่าไม่เยอะนะครับ บางก้านใบนะครับ ก้านใบล่างก็อาจจะยังไม่แห้งนะครับแต่ก้านใบสูงไป อาจจะแห้งนะครับก็ตัดออกเหมือนกันนะครับ เราก็ตัดก้านใบที่แห้งออกก่อนนะครับ ก้านใบที่ยังไม่แห้งเราก็ยังไม่ตัดนะครับ ก้านใบ ที่แห้งนะครับก็จะแข็งนะครับ ถ้าใช้เลื่อยนะครับ ก็จะ ทำให้โคนของหน่อโยก หรือใช้มีด พร้าฟันนะครับ เพราะมันแข็งนะครับทำให้ โยกเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ สำหรับโคนของหน่อโยก ระบบรากก็ต้องคอย มีปัญหาไปด้วยนะครับ ก็ก้านใบที่ยังเขียวอยู่นะครับก้านนี้นะครับแต่ ช่วงกลางๆนะครับมันแห้งเราก็ตัดออกนะครับ ตัดเลยนะครับ ตัดช่วงที่ ยังไม่แห้งยังเขียวอยู่นะครับ ก้านใบที่แห้งนะครับ ครึ่งหนึ่งของ ด้านบนนะครับเราก็ตัดออกนะครับ เมื่อตัดออกแล้วนะครับในส่วนที่ ยังเขียวอยู่นะครับยังเขียวอยู่ เราก็ต้องทาน้ำยาป้องกันเชื้อรานะครับ เพราะว่าหน้าฝนในความชื้นจะสูงนะครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ภูมิต้านทาน ของหน่อนะครับในช่วงที่ปลูกลงดินนะครับใหม่ๆนะครับ ภูมิต้านทานจะ ไม่สูงนะครับ ภูมิต้านทานโรคจะไม่สูงเหมือนกับต้นที่ปลูก หลายปีนะครับคือผ่านไปก็ปีกว่าๆนะครับท่านผู้ชมสำหรับหน่อนะครับ นะครับก็คลิปนี้นะครับก็มา ตัดแต่งก้านใบที่แห้งนะครับ สำหรับหน่อปลูกใหม่นะครับให้ถูกวิธีนะครับท่านผู้ชมนะครับ โดยที่ไม่ทำให้ โคนของหน่อนะครับ โยกนะครับหรือว่าแตกนะครับท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่าระบบราก ช่วงนี้นะครับกำลังเดินนะครับ กำลังเดินและก็ระบบรากออกมา ไม่เยอะนะครับไม่เยอะมากนะครับที่จะยึดพื้นดินเอาไว้แน่นๆนะครับ ให้ผ่านไปประมาณสัก1 ปีก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับ ค่อยใช้เลื่อยใช้ อุปกรณ์อย่างอื่นตัดนะครับ ใช้มีดตัวนี้ไปก่อนนะครับมีดตัวนี้นะครับ มีดตัวนี้ไปก่อนนะครับอันนี้ถือว่าตัดได้ดีนะครับ ส่วนมีดลักษณะเป็นร่องแบบนี้นะครับ ร่องรองรับนะครับ ตัดไม่ค่อยดีนะครับสำหรับกิ่งแห้งนะครับ ถ้า ก้านใบนะครับ แต่ว่ากิ่งไม้ที่ ยังไม่แห้งยังเป็นอยู่นะครับก็จะตัด แบบนี้คือใช้อุปกรณ์แบบนี้ง่ายกว่านะครับ ในการแนะนำอุปกรณ์นะครับว่าอันไหน เหมาะสม กับ ก้านใบที่แห้งแล้วก็ก้านใบที่ยังไม่แห้งนะครับอันนี้ก้านใบแห้งใช้ได้ไม่ดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ แบบนี้ จะดีกว่านะครับ ท่านผู้ชมนะครับ อาจจะเคยเห็นนะครับแบบนี้ใช้เยอะนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ ราคาแพงนะครับ ผมซื้อมาประมาณสัก น่าจะประมาณ600กว่าบาทนะครับ สำหรับตัด กิ่งไม้สดนะครับหรือกิ่งไม้ที่ยังไม่แห้งนะครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชมก็ นำไปปรับใช้ทำตามได้นะครับสำหรับหน่อที่ปลูกลงดินนะครับ ใหม่ๆนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับก็มา ใช้วิธีนะครับในการตัด ก้านใบที่แห้งออกนะครับ ให้ถูกวิธีนะครับโดยไม่ให้โคนลำต้น โยกนะครับโยก ระบบรากก็พลอย โยกเสียหายไปด้วยนะครับถ้าสมมติเราปลูกในกระถางก็ทำให้ เบ้าแตกนั่นเองนะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องการเจริญโตนะครับหยุดชะงักการเจริญโตไปนะครับ ในการใช้ เลื่อยนะครับไม่เหมาะนะครับสำหรับ ก้านใบแห้งของหน่อที่ปลูกลงดินใหม่ๆนะครับ ก็ มีด พร้าเหมือนกันนะครับฟันก็จะทำให้ ระบบรากนะครับเราโคนของหน่อ โยกได้นะครับ ควรใช้ มีดนะครับลักษณะแบบนี้นะครับมีดตัด หรือว่ากรรไกรตัดกิ่งไม้นะครับก็แล้วแต่จะเรียกนะครับ ใช้ลักษณะแบบนี้นะครับเหมาะที่สุดนะครับสำหรับ ก้านใบที่แห้งนะครับ ถ้า เป็นแบบนี้นะครับที่มีร่อง คมรองรับคมนะครับ ไม่เหมาะนะครับท่านผู้ชมนะครับ ไม่เหมาะกับกิ่งที่แห้งนะครับ แต่เหมาะกับกิ่ง สดนะครับกิ่งไม้สดนะครับอันนี้ไม่เหมาะนะครับก็ มาแนะนำกันนะครับว่าใช้ครีมตัดกิ่งไม้แบบไหนแบบไหนนะครับหรือว่ากรรไกรตัดกิ่งไม้นั่นเองนะครับ แบบนี้สำหรับ ตัดกิ่งสดเท่านั้นนะครับกิ่งแห้งนี้ ตัดยากนะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมก็นำไปปรับใช้ได้นะครับ ว่าจะทำอย่างไรนะครับสำหรับ การตัดกิ่ง หรือว่าก้านใบที่แห้งนะครับออกจากหน่อนะครับที่ปลูกลงดินใหม่ๆนะครับ เพื่อไม่ให้ หน่อนั้นหยุดชะงักการเติบโตนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ ในคลิปหน้าก็จะมาใส่ปุ๋ยกันนะครับ ที่ปลูกลงดินได้3 เดือน 4 เดือนนะครับ ในช่วงหน้าฝนนะครับควรใช้สูตรไหนดีนะครับ